วันนี้พี่เอสเขาจะพาไปกินแพนเค้กซึ่งเขาบอกว่าเขากินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลบ้านด้วยนะคะ ตั้งแต่เกิดมาเขาก็บอกว่าเขาเห็นร้านแพนเค้กร้านนี้อยู่แล้วนะคะ เราก็บอกว่าเราไม่ใช่สายแพนเค้กนะ
Yes.
เราก็อาจจะ ไม่ชอบก็ได้เขาบอก
I'm cat really cat.
คุณต้องชอบแน่นอนนะคะ ก็นี่ปั่นจักรยานกันไปนะคะ ชมวิวสองข้างทาง อู้ยสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ
โอ้ย
ถือว่าบ้าน พี เอส นี่นะคะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเนี่ยค่ะ
ไม่ไหวเลย
แต่ก่อนชื่อว่า Pancake House นะคะ เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ ร้านก็น่านั่งมากเลย ตอนแอนไปก็ประมาณเที่ยงนะ แต่เขาเปิดร้านเนี่ยเที่ยงค่ะ แต่เขาเริ่มรับลูกค้านะคะ เที่ยงครึ่ง แต่เขาก็ใจดีมากๆนะ เขาทำให้เราก่อนเลย นี่แฟนตานะคะ ในไทยไม่มีนะ แต่รสนี้อร่อยมากเลย มันก็เป็นรสส้มนะ แต่มันออกสีเหลืองๆนะทุกคน นี่ก็ถ่ายภาพนิดนึงค่ะนะคะ แล้วเราก็สั่งมาเพื่อลองนะ เพราะว่าจานมันใหญ่มากคุณ นะคะ สั่งมาสองหน้าก็คือเป็น แฮมชีสนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่สีเพปเปอโรนีเนาะ เพปเปอโรนีชีส แล้วก็แอปเปิล แอปเปิลนะคะ ก็อร่อยนะ แต่ว่าก็ไม่ชอบอยู่ดีแหละ แล้วก็ พอมีเวลาบ้างนะคะ ก็ปั่นจักรยานนะคะ ไปที่เหมือนเป็น มันจะเรียกชายหาดก็ไม่ใช่เนาะ เหมือนแบบ ยังไงอะ เหมือนหาด หาดที่เขาทำขึ้นมา เขา เขาโกยทรายนะคะ ที่อยู่ ที่อยู่ในน้ำอะค่ะ เขาก็ทำมาเป็นหาดนะคะ ซึ่งจะเป็นสถานที่พักผ่อนของคนเนเธอร์แลนด์นะคะ อากาศดีเขาก็จะออกไปพักผ่อนกันนะคะ
อืมอ่ะ
พื้นที่ตรงนี้ก็จะ มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ค่ะมาเลย
Dogs not allowed.
นะคะ
It was a perfect place for people to leave the dog.
เป็นแอ่งน้ำกว้างๆมี
Yeah.
ทั้ง
But yeah, dog.
ห่านมีทั้งหงส์นะคะ
Shit.
ที่ตามธรรมชาติด้วยนะคะ ก็บรรยากาศก็ดีค่ะ
So it's beautiful.
นะคะ วันนี้เนี่ย อากาศยี่สิบเจ็ด
You have a thing like this, this a little bit closer to Uden.
องศานะคะ ก็ถือว่า ร้อนไหม
อ่ะ
In Volkel.
ถ้าปั่นจักรยานเยอะๆก็ร้อนหน่อยนะ
Dat is Volkel.
ต้องทาครีมกันแดดเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะ พออากาศดีๆนะคะ เขาก็จะพาลูกพาหลานนะ ออกมาเล่นน้ำกันนะคะ